ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้หนูจะพามาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงในเครือของ LCS ค่ะ ก็สภาพสวยๆเลยเนาะเพราะเป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ เป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกผานพรวนนะคะ ทั้งผานสี่ผานสามแล้วก็มีหางตัดหญ้าด้วยเนาะเดี๋ยวหนูจะมาเริ่มกันที่ผานพรวนกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นผานพรวนขนาดหกคูณยี่สิบสอง ค่ะรายละเอียดก็ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ขนาดความกว้างความยาวความสูงด้านล่างนี้เลยนะคะ น้ำหนักของตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมใช้ได้กับรถแทรกเตอร์ตั้งแต่ สามสิบหกถึงสี่สิบ แรงม้านะคะ ใช้ได้กับรถแทรกเตอร์ สามสิบหกถึงสี่สิบ แรงม้า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามีทั้งหมด สาม สีเลยนะ เรามีทั้งหมด สาม สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มนะคะ หรือว่าสีฟ้านะคะ เอาไปใช้ได้กับรถแทรกเตอร์ยันมาคูโบต้าอิเซกิเหมาะมากๆเลย สองหมื่นเก้าพัน บาท รัศมีไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากร้านไปเนาะ ทางร้านเรามีบริการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลย ถัดมามาชมกันที่ผานสี่กันบ้างนะคะ เป็นผานสี่คูณยี่สิบสอง ขนาดความกว้างความยาวความสูงด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ใส่ได้กับรถแทรกเตอร์ตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า แรงม้า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็นผานสามคูณยี่สิบสอง ค่ะ ขนาดก็ตามด้านล่างนี้เลย ใช้ได้กับรถแทรกเตอร์ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด แรงม้า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ อ่าเดี๋ยวหนูพามาชมหางตัดหญ้ากันบ้างนะคะ ยี่ห้อ LCS ของใหม่มือหนึ่งเลย ขนาดนะคะ ก็ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ เซน ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ขนาด หนึ่งเมตรสี่สิบ เซน ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยเนาะ หนึ่งเมตรยี่สิบ เซน สองหมื่นหกพัน หนึ่งเมตรสี่สิบ เซน สองหมื่นเก้าพัน ของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องจากยี่ห้อ LCS ค่ะ บริษัทที่ได้มาตรฐานมากๆเลยนะสำหรับบริษัทนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนจากทางร้านเรานะคะ ก็สามารถทักไลน์แล้วก็โทรมาได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ทักทายเข้ามาได้ทุกวันเลย ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ห่างจาก สี่สิบ กิโลเมตรเป็นต้นไปเนาะ ก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยกันได้เนาะ ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สินค้าดีๆในเครือ LCS ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ